อัปเดตล่าสุด หลีเยียนได้คะแนน 13,270 นักเรียนทุกคนกรุณาทำให้ดีที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าทักษะพื้นฐานทั้งหมดมาจาก 13 ท่าสงครามสัตว์อสูร เพิ่มคะแนน ได้เวลาเก็บทรัพยากรแล้ว ฮือ ตอนนี้ฉันมีถุงเลือดของหมาป่าทะเลทราย ฉันจะไม่ต้องกลัวทะเลทรายนี้อีกต่อไป ข้อที่หนึ่ง เซี่ยวหมิงต้องการพลังจิตวิญญาณอีกเท่าไหร่เพื่อให้กลับไปอยู่ในระดับเดิม ข้อสอง ให้บอกฉันขั้นตอน การกลั่นแมลงกัดกินหัวใจ และขั้นตอนการรักษาหลังจากที่ถูกพิษกัด กินหัวใจ ข้อสาม ให้บอกรายละเอียดของนิกายที่สามารถกลั่นแมลงกัดกินหัวใจได้เป็นนิกายแรก เขียนรายชื่อผู้นำระดับสุดของนิกายมาอย่างน้อยห้าชื่อ และให้เขียนสาเหตุที่ทำให้นิกายนั้นล้มสลาย ฉันไม่คิดว่าจะมีคำถามที่ยากขนาดนี้ มันที่ทั้งคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การแพทย์ และหัวข้ออื่นๆ ฉันไม่ควรคาดหวังอะไรจากการสอบ เข้ามหาลัย วิทยาลา จำลอง ฉันแค่คิดคำตอบให้ถูกต้อง คำตอบเสร็จสมบูรณ์ ผู้บ่มเพาะฝ่ายธรรมะ นิกายหลิงซานได้เหยียบขึ้นไปบนดาบเขา ปั่นไปยังภูเขา ศึกทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว 247 เมตรต่อวินาที เชี่ย ผู้ฝึกตนอีกคนซึ่งเป็นฝ่ายอธรรมของปราการโลหิตสังหาร เหยียบลงไปบนเมฆทมิฬ เขาบินไปฝั่งตรงข้ามทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 239 เมตรต่อวินาที ปัจจุบันที่สอง มีระยะห่าง 122.5 กิโลเมตร คำถามคือ ต่อใช้เวลานานเท่าไหร่ คำถามนี้ง่ายมาก ฉันตอบได้โดยใช้เวลาไม่นาน ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ต้องตอบคำถามอย่าง สงบสินะ วิทยาเขาขนาดใหญ่ แต่ทั้งหมดแค่การทดสอบ ทุกห้องเรียนเต็มไปด้วยเครื่องจำลองการทดสอบภายในดินแดนแห่ง ภาพลวงตาชั้นยอด นักเรียนชั้นปีที่สามต่างก็พยายามอย่างหนักและดิ้นรนต่อสู้เพื่อจัดการ กับอสูรและข้อสอบ นักเรียนคนนี้ทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง เขาชื่อหลี่เย่า เยี่ยม มีนักเรียนหญิงชื่อว่าเจียเสวียน ไปถึงคำถามสุดท้ายแล้ว ผ่านไป4 ชั่วโมง เหลืออีกแค่ครึ่งชั่วโมงการทดสอบก็จะจบ ในที่สุดก็จบสักที